คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของโตโน่ภาคินกันหน่อยครับต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดเนี่ยเรื่องนอกใจณิชาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมปล่อยให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเผชิญหน้ากับกองทัพสื่อพร้อมกับโชว์ความ strong นะว่าชีวิตตอนนี้เนี่ย happy ดีนั่นเองครับสถานะคืออยู่คนเดียวให้แฟนคลับตีความไปต่างๆนานานั่นเองนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมทางด้านของโตโน่เนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวเป็นการแชร์คลิปนั่นเองครับย้อนวันอำลาทีมฟุตบอลใน story อินสตาแกรมครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าตามไปดูใน YouTube ช่อง One Man Team เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าช่วงท้ายๆเนี่ยจะมีภาพของณิชาเนี่ยเชียร์ติดขอบสนามบอลอยู่ด้วยนะซึ่งเป็นคลิปที่ใช้หัวข้อว่าตอนจบสู้ต่อหรือพอแค่นี้ อี พี ที่ สิบสอง นั่นเองครับคุณผู้ชมในช่วงที่มีภาพณิชาเนี่ยร้องโดยเจ้าตัวครับมีเนื้อหาทำนองว่าต่อให้เวลาเลือนลบเรื่องราวที่เหมือนภาพฝันแต่สำหรับฉันไม่มีวันเลือนหายไม่เสียดายที่เคยได้รักกันอะไรที่ต้องจบลงฟ้าคงกำหนดให้เป็นแบบนั้นขอเก็บทั้งหมดในหัวใจให้งดงามเหมือนดังเดิมครับอาจจะปวดร้าวแต่ไม่เสียใจที่เคยผูกพันครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นอยู่ในช่วงจังหวะที่อยู่ท้ายคลิปนั่นเองของโตโน่ที่มีการลงเอาไว้นอกจากนี้เนี่ยนะฮะโตโน่เองก็ยังได้มีการเอามาลง story อินสตาแกรมอีกด้วยครับคุณผู้ชมก็เป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดนั่นเองครับหลังจากที่ทริปเซี่ยงไฮ้เนี่ยได้มีการล่มไปเพราะว่าณิชาเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปด้วยเนี่ยส่วนฝั่งเซี่ยงไฮ้ที่โตโน่ไปเนี่ยก็มีการแสดงความยินดีกับน้องสาวครับคุณผู้ชมที่มีการคบรอบกับแฟนหนุ่มในขณะเดียวกันพี่ชายเองเนี่ยก็กำลังพบกับมรสุมความรักนะแต่ก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องสาวนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนเนี่ยก็จับตามองเหมือนกันครับว่าโอ้โหที่ฝั่งเซี่ยงไฮ้เนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าใจจริงๆเลยสำหรับโตโน่ภาพเนี่ยก็อาจจะมียิ้มแย้มบ้างนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ได้ออกมาจากใจนั่นเองนะครับส่วนฝั่งของณิชาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเที่ยวเขาหลักมีภาพออกมาให้ได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่มีความสุขสนุกสนานกับเพื่อนๆและก็ครอบครัวนั่นเองนะครับและก็นอกจากนี้เนี่ยณิชาเองก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าฝั่งของโตโน่เนี่ยนะครับไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใดตั้งแต่เกิดเรื่องมานะครับฝั่งของณิชาเองเนี่ยรอบแรกที่มีการให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับส่วนรอบสองเนี่ยสภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นก็มีการพูดบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่คนเดียว happy ดีมากๆเนี่ยแน่นอนว่าคำตอบเนี่ยก็อย่างที่อีป้าข้างบ้านได้มีการโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้นี่แหละนะครับคุณผู้ชมว่าให้อภัยครับคุณผู้ชมแต่ไม่ให้โอกาสนั่นเองนะส่วนรักของโตโน่กับณิชาเนี่ยคาดว่าน่าจะไม่ได้มีโอกาส return รักกันอีกแล้วนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีข้อมูลจากฝั่งพี่บอยเอนเตอร์เทนเนี่ยนะฮะได้มีการพูดเอาไว้ในรายการจริงใจเล่านั่นเองว่าทริปเซี่ยงไฮ้เนี่ยณิชาเองก็ได้มีการ refund คืนตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ไปอย่างแน่นอนสุดท้ายเนี่ยนะครับข้อมูลจากพี่บอยเอนเตอร์เทนเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงนั่นเองครับที่ณิชาเนี่ยไม่ได้โผล่ไปทริปเซี่ยงไฮ้ด้วยนั่นเองแต่ก็ไปเที่ยวเขาหลักจังหวัดพังงากับเพื่อนๆและก็ครอบครัวแทนนั่นเองครับก็เป็นเรื่องราวล่าสุดนะครับที่เอามาอัปเดตให้กับแฟนๆได้ติดตามรับชมกันนั่นเองนะซึ่งมีการเคลื่อนไหวจากโตโน่ล่าสุดนั่นแหละจากทริปเซี่ยงไฮ้ก็คือการโพสต์คลิปวิดีโอโพสต์นี้ซึ่ง ยังมีณิชาเนี่ยอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม แน่นอนว่าคอมเมนต์เนี่ยก็แตกเป็นสองฝั่งอยู่แล้วนะครับ แต่ก็อ่ะเอาเป็นว่าเข้าใจกันว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะจบแล้วฝั่งณิชาเองก็ move on แล้วก็เดินหน้าทำงานต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ